ค่ะ พี่น้องป้องปาย สุหม่องสุบ่อน สุผู้สุคนค่ะ ป๊าด พี่น้อง มืดตึบมาแล้วค่ะ มืดตึบมาแล้วพี่น้อง ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว ลม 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 เก็บแม่ เก็บของแม่บีม เก็บของแม่ ขาดแล้วค่ะพี่น้อง ผ้ายางขาดแล้วค่ะบัดนี้ ลมมาป๊าดพี่น้องค่ะ โอ้ย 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 ว้าย เข้ามาแม่ลูก เข้ามา ต้นเข้ามา เอาเกิบนักเรียนเข้ามา ฟาดเม็ดใหญ่คัก พี่น้อง ฝนตก ฝนตกแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย ลม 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 เอาเกิบนักเรียนเข้ามาให้แน่ เอาเกิบนักเรียนเข้ามาให้แน่ วาย วาย เก็บของแม่บีม สิได้แจกนักเรียนบ่ค่ะพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว เม็ดบักใหญ่มาแล้ว พี่น้องคะ ฝนตก ฝนตก พี่น้อง มืดตึ๊บเลย ตกมาฝั่งทางพุ้นบัดนี้ โอ้ย เปียกแท้แน่นอนล่ะพี่น้อง โอ้ย เก็บของ เก็บของ ตายแล้ว ป๊าด แฮงหลาย ขายก็บ่เบิดค่ะพี่น้อง ขาดแล้วผ้ายาง ผ้ายางขาดแล้ว ป๊าด ลม เอารถเข้ามาแม่ กุญแจเสียบคาจุลูอยู่ ป๊าดพี่น้อง มาแฮงหลาย เข้าไปในบ้านเร็วๆ เข้าไปนั่งกินในบ้านเร็วๆ เอาเตา โอ้ย ลืมเตา ลืมเตา เปียกหมดแล้วค่ะพี่น้อง เตาเปียกหมดแล้ว ปิดไว้ข้างหนึ่ง โอ้ย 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 ขาดเบิดแล้วบัดนี้ น้ำหลังบ้านแล้วบัดนี้ เก็บของบ่ทันแล้วค่ะพี่น้อง กระปุกปลาร้าแม่นางตองอู ว้าย ว้าย เก็บบ่ทันแล้วค่ะพี่น้อง เก็บบ่ทันแล้ว ว้าย เปียกเบิดดับเบิดละถ่านพี่น้อง ว้าย มาแฮงหลายพี่น้อง เก็บของกะบ่ทัน เก็บของบ่ทันเลยค่ะ เบิ่งน้ำหลังบ้านเลยเด้อบีม น้ำหลังบ้านบ่แม่นฮั่วแล้วติ เดี๋ยวมาเบิ่งหลังบ้านกันเด้อค่ะ ดูหลังบ้านกัน โอ้ พี่น้อง น้ำไหลอีกแล้ว น้ำไหลมาอีกแล้วนะคะ น้ำไหลลงฮูอีกแล้วค่ะพี่น้อง เห็นปะคะ น้ำไหลลงรูอีกแล้ว โอ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้วค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วค่ะ น้ำย้อยปุกปิกปุกปิกอีกแล้วค่ะ ครับพี่น้อง ตายแล้ว ตายแล้วพี่น้อง พี่น้องค่ะ ขาดมุ่นเบิดแล้วค่ะ หลุดออกจากลงจากลวดเบิดแล้ว โอ้ย โอ้ย ไปเบิ่งอันนั้นเสาไฟแน่ ไฟอันนั้นนี่บ่น่า ฝนตกแฮง นี่พี่น้อง โอ้ย น้ำไหล น้ำย้อยอีกแล้วค่ะพี่น้อง น้ำย้อยลงอีกแล้วค่ะ น้ำย้อยไหลอีกแล้วค่ะพี่น้อง อย่าออกมา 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 ไปนั่งนำบีม ไปเร็วๆ ไปแม่ ไปออก บอกว่าไป ไป ห่วย ไปแม่ ยังสิมาเหลียวเบิ่งอยู่ บอกว่าฝนมันฮั่ว น้ำย้อยตรงครัวแล้วเด้อค่ะเด้อ จะได้อันนั้น เอาอันนั้น อันนี้มาเฮ็ดอีกล่ะ เบิดบุญแล้ว ร้านแม่นางตองอูเบิดบุญแล้วค่ะพี่น้อง เบิดบุญแล้ว มาสวดเดียวค่ะพี่น้อง พังเบิดแล้วค่ะบัดนี้ บาปซ้ำกรรมซัดอีหลีเนาะ โอ้ยเนาะ ขาดมุ่นเบิดแล้วค่ะพี่น้อง เปียกเบิดเลยค่ะ พังหมดเลย ที่หลบฟงหลบฝนก็ขาดมุ่นเบิดแล้วค่ะ มาสวดเดียวพี่น้อง จวดเดียว เก็บของบ่ทันเลยค่ะ เบิ่งเปียกมุ่นเบิดแล้ว น้ำแข็งซงน้ำแข็งใสเตรียมเอาไว้ว่าเด็กน้อยเลิกเรียนสิแจกน้ำว่าซั่นค่ะ สิแจกน้ำแข็งใสว่าซั่น จะได้เขาว่าสวดมาเบิด เบิดแฮงเลยค่ะ บ่ได้ตั้งอันนี้เลย ฟั่วเดียวเลยค่ะ มืดมาแล้วก็ฟั่วเดียวเลยค่ะ ตายตาย พังเบิดแล้ว พี่น้อง ฝนสาดเข้ามาค่ะ กว่า หูจงโปงจิงเปง ตายตายตาย เสียงฟ้าฮ้องดังโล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 อยู่ ครับพี่น้อง ฮั่วไหลมานำกกเสาค่ะ นี่ค่ะ เปียกเบิดแล้วค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่จ้า หม่องนี้หม่องตองอูนอนนะคะนี่ ที่แม่นางตองอูนอน นี่จ้า กู้ก่อน กำลังหยดลงมาแล้วค่ะ กำลังไหล น้ำกำลังไหล ไหลซื่อปองลงพอดี กู้ที่นอนไว้ก่อนน้ำลงค่ะพี่น้อง เก็บที่นอนก่อน กู้ที่นอนเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง น้ำฮั่ว น้ำอันนั้นกำลังลงพอดี ตอนนี้แม่นางตองอูกะย่างเบิ่งทั้งหลังบ้านทั้งหน้าบ้านนะคะ จอบๆ เบิ่งย่านนั่นน้ำมันลงหลาย โอ้ย เมื่อย ไปแม่นางตองอูสิพาไปเบิ่งหน้าร้านกันค่ะ ฝนหยุดแล้ว ไปเบิ่งหน้าร้านกัน เก็บของบ่ทันเลยค่ะ สวดมารอบเดียวเลยค่ะ สวดมาอีกแล้ว เอานึกว่าแม่นเซาแล้ว บ่เซาตัวนี้ ไปเบิ่งหน้าบ้านกันค่ะ เบิ่งบีมนั่งอลาน บ่ทันได้เซาอยู่ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เมี้ยนของบ่ทัน ฝนสวดมาเทื่อเดียว เบิ่งอัน นี่ค่ะ ไม้หน้าร้านก็หลุดแล้ว ผ้ายางตรงนี้ขาดหลุดออกแล้วค่ะนี่ ผ้ายางขาดหมดแล้วค่ะ เปียกเบิดแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งอันนั้นนี่สาด ฝนสาด เอาโอเคเด้อค่ะพี่น้อง แม่นางตองอูก็ขออนุญาตเก็บของก่อน ตอนนี้ก็คือสิอิหยังบ่ได้ละค่ะ เพราะว่านั่น ฝนสาดเบิดแล้วค่ะ เก็บของบ่ทัน มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยพี่น้อง เปียกเบิดเลยค่ะหน้าร้าน อาจไม่แน่ถ้าฝนหยุดแม่นางตองอูก็จะแจกน้ำแข็งใสเด็กๆ ค่ะ ฝนตกมาแบบบ่ทันตั้งตัวเลยค่ะพี่น้อง แบบสวดเดียวเลยค่ะ เอาแบบที่ว่าเก็บของบ่ทันแหมค่ะ ทั้งฝนทั้งลมแหมค่ะ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้แหน่ค่ะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์แม่นางตองอูแหน่ เสียงฟ้าฮ้องแม่นางตองอูกะย้าน พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ไปแล้วค่ะ พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เก็บของก่อน นี่จ้า พ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ